สวัสดีครับ ผมมอสบาร์เบอร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาแกะกล่องรีวิวปัตตาเลี่ยนอะไรเอ่ย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันฮ่าฮ่าไม่บอก โอเค เดี๋ยวเราแกะกันเลย ออกยากออกเย็น เออ โอเค ได้แล้วนะครับ ปัตตาเลี่ยนตัวนี้เป็นยี่ห้อ Deber นะครับนะเดี๋ยวผมจะลองแกะออกมาดูนะครับ การแพ็คกล่องก็เออดีนะครับ แพ็คมาอย่างดี มีกันกระแทกมีอะไรนะ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องบีบอันนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการเปิดงานเป็นสักขีพยานในการแกะกล่องนะครับล้อเล่นล้อเล่น โอเคครับผมก็มาดูเจ้าตัวหน้าตากล่องของ Deber ตัวนี้นะครับ เป็นกล่องที่แพ็คมาอย่างมิดชิดนะครับ ว้าว อันนี้ยังไม่ได้มีการแกะมาก่อน ตัวนี้ไม่ได้ลับคมไม่ได้เปิดปากนะครับ เป็นฟันเดิมๆโอเค เดี๋ยวเรามาลองแกะดูนะครับ ผมจะลองแกะดู ดูไปพร้อมๆกัน ตัวนี้มีฟันรองแถมมาให้นะครับ จะมีเบอร์ ศูนย์จุดห้า เบอร์ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เบอร์ สอง เบอร์ สาม และเบอร์ สี่ นะครับ จากที่ผมดูนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ดูข้างในนะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำมันแปรงปัดสายชาร์จนะครับ ยี่ห้อ Deber ลองแกะดูนะครับ ปึ๊บ ว้าว เปิดหีบซากอสูรมาแล้วครับผม ตัวนี้เป็นปัตตาเลี่ยน Deber นะครับ ตัว body เรามาดูตัว body กันก่อนเลยนะครับนะ ปกติผมจะดูตัวอะไรอื่นๆ เอ้ย ดูตัวอื่นดีกว่าวะเออนะครับ <laughs> ของแถมก็จะมีอะไรแถมให้ด้วย มีสายชาร์จ สายชาร์จเนี่ยดูเหมือนว่าจะยาวมาก น่าจะ สองถึงสาม เมตรได้นะครับสำหรับใครที่แบตไม่เต็มหรือแบตหมดเสียบแล้วก็ตัดไปด้วยได้เลยนะครับ เพราะว่าสายยาวมากนะ เหมือนซิลด้าคาตานะเลยนะครับ ม้วนมาแบบนี้เลยนะครับ คาตานะนะครับสี่เมตรนะครับ ยาวมาก เหมือนแบบนี้เลยนะครับ ปกติสายชาร์จเนี่ยจะไม่ยาวขนาดนี้นะครับ แต่นี่แบบยาวสามารถชาร์จไปด้วยตัดไปด้วยได้ โอเค เรามาดูฟันรองกันนะครับ ฟันรองเป็นของ Deber นะครับ ฟันรอง wahl ของ Deber นะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนเราจับของวอนวอลเมจิกคลิปเป็นฟันรองแบบพรีเมียมนะฮะ เห็นไหมเป็นมันจะเป็น grip lock เป็นเหล็กนะเหมือน wahl Magic Clip เลยนะครับ เป็นแบบพรีเมียม อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า อันนี้น่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง มีเบอร์เหมือนที่เราดูไหม อันนี้เป็นเบอร์สาม น่าจะเป็นเบอร์สาม อันนี้เออ นี่เบอร์หนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นเบอร์สอง มันไม่เขียนเบอร์มาให้นะครับ ไม่เหมือนวอลอันนี้เบอร์ ศูนย์จุดห้า อันนี้เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดห้า อันนี้เป็นเป็นเบอร์พิเศษนะครับ นี้น่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง แล้วก็เบอร์สอง นะก็ลองไปดูนะครับ มันไม่เขียนเบอร์มาให้นะข้อเสียอย่างหนึ่งก็มันไม่เขียนเบอร์มาให้แต่มันมีมิลลิเมตรอยู่ด้านด้านหลังด้วยนะครับเก้ามิลลิเมตรสิบสองมิลลิเมตรแล้วก็หกมิลลิเมตรอะไรประมาณนี้ไม่เขียนเบอร์มา แล้วก็จะมีอะไรแถมมาด้วยแปรงปัดแล้วก็น้ำมันหยอดโอเคอันนี้ผ่านนะครับโอเคแล้วก็มีคู่มือวิธีการดูแลรักษาบำรุงรักษาประมาณนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่านไม่ออก จากนั้นเรามาดูตัวพระเอกกันเลยนะครับ ตัว body ของเจ้าตัว Deber body ทั้งหมดเป็นพลาสติกนะครับน้ำหนักเบามากนะฮะอันนี้ต้องยอมรับว่ามันเบามากนะครับน้ำหนักเนี่ยผมประมาณให้เปรียบเทียบนะครับประมาณอะไรวะยี่ห้ออะไรเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวฟันกันก่อนนะครับฟันมียี่ห้อ Deber นะครับเป็นฟัน fade นะครับตัวนี้เป็นฟัน fade สองชั้นด้วยนะครับผู้ชมครับโอ้โห what the fuck ฟัน fade สองชั้นนะฮะดูดิครับ โอ้โคตรดี ส่วนตัวปรับนะครับ ตัวปรับก็จะเป็นแบบล็อกนะครับ ตัว body พลาสติกนะครับ น้ำหนักเบามากนะครับผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อนะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเป็นโลหะนะครับ แต่จริงๆเป็นพลาสติกนะครับผู้ชมครับ ด้านล่างก็จะมี Deber Hair Clipper Power สิบ วัตต์นะครับ Input ห้า วี นะครับ ด้านท้ายเสียบสายชาร์จ ด้านหน้าก็จะมีน็อตสกรูสามตัวนะครับ แล้วก็มีไฟบอกสถานะนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะแกะตรงนี้นะครับ มีโลโก้ Deber Super Cut ว้าว เหลี่ยมม่องนะครับ เหลี่ยมม่องม่องนะ สวยงามนะครับ โอเค เรามาฟังเสียงกันนะ ฟังใกล้ๆ เออ จับถนัดมือนะครับ เหมือน Magic Clip เลยนะ การจับเหมือนกันเป๊ะเลยนะ คล้ายๆนะครับ เป็นร่องเว้าถนัดมือนะครับ จับถนัดมือมาก แถมเป็นฟันเฟสสองชั้นด้วยนะครับผู้ชมครับ ยอด ผมสั่งดำด้านนะครับ ตอนแรกผมจะเอาดำเงา โดยรวมๆผมว่าสวยงามนะ เดี๋ยวต้องลองตัดดู ผมยังไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องลองตัดดูว่าเวลาเราตัดผมหนาเนี่ย มันจะมีความคมมากน้อยแค่ไหน ผมอยากจะลองตัดผมหนา ผมแข็งดูนะครับ ว่าตัวนี้จะสู้ได้ไหม โดยรวมๆเสียงก็ไม่ได้ดังอะไรมากนะครับ ไม่ได้ดังเหมือนรุ่น shunmei นะครับ shunmei มันค่อนข้างดังนะครับ ตัวนี้ก็คือว่าพอใช้ได้นะครับและอาจจะยังไม่ได้หยอดน้ำมันหรอมั้ง เดี๋ยวลองหยอดน้ำมันดู ผมอยากจะรู้ว่าเสียงมันจะเงียบสักแค่ไหน โอเค จากนั้นก็เปิดเครื่องนะครับ โอ้โห หลังจากหยอดน้ำมันนะครับ เฮ้ย มันแรงอ่ะ โอ้โห พระเจ้า what the fuck แรงนะครับ แรงดี แรงมาก แรงมาก ดูในกล่องนะครับ เขาบอกว่ามอเตอร์เนี่ยหมุน หกพันห้าร้อย รอบ โอเค เดี๋ยวลองใส่ฟันรองดูนะครับ ปกติบางรุ่นเนี่ยใส่ฟันรองไปแล้วนะครับ มีอาการสั่นก็มีนะ ใส่ฟันรองนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้กดนะครับ กดยากนิดหนึ่งนะ นะครับ เออ กดยากนะครับ ถ้าไม่ ถ้าไม่เน้นแรงจริงๆก็ไม่เข้านะครับ นี่กดยาก อาจจะกดยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่หลุดง่ายนะครับ โอ้กดยากว่ะ มันต้องแง้มออกมา เออ โอ้ ใส่ยากนะครับ แต่ว่าแกะง่าย ใส่ยากนิดนึงนะครับ มันต้องกดแรงๆนิดนึงนะครับ นี่ โอ้ ถือว่าใส่ยากอยู่นะ นะครับ โอ้ พระเจ้าให้ตายเถอะ ทำไมมาใส่ยากแบบนี้เลยเนี่ย สงสัยฉันต้องใช้ของ เอ่อ wahl ซะแล้ว นี่ดูสิ นี่เบอร์หนึ่งนะท่านผู้ชม ใส่แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็กดลงไปเลย ใส่ยากไปนิดนึงนะครับนะ โอเคโดยรวมๆก็ดีถือว่าดีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จให้ดูว่าสถานะมันจะเป็นยังไงนะครับปกติเราเปิดอย่างเงี้ยมันตรงนี้ไม่ติดไม่ติดนะครับไม่มีแสงไม่มีอะไรนะเดี๋ยวผมจะลองเสียบสายชาร์จดูนะครับว่ามันจะมีแสงหรืออะไรขึ้นมาไหมนะครับโอเคเดี๋ยวลองเสียบสายชาร์จดูนะครับ ปึ๊บขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับ นะ ว้าว เจ๋งมากนะครับได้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 ดีนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ สำหรับผมนะ แต่นะครับการตัดยังไม่ทราบนะครับว่าออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับแต่ว่าโดยรวมๆ body หรือว่าอะไรทุกอย่างผ่านหมด นะครับสวยงามมาก นะฮะ โอเคครับผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับการรีวิวเจ้าตัว Deber ตัวนี้นะครับ Hair Clipper Super Cut นะครับตัวนี้นะครับผมผมสั่งเป็นดำดำด้านนะ นะครับเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับเป็น body พลาสติกน้ำหนักเบานะครับ นี่แหละที่ผมต้องการก็คือมันเวลาเราสะบัดข้อมือเนี่ย มันจะได้ไม่จุกเข้าไปนะครับบางบางรุ่นน้ำหนักมันเยอะนะครับบางรุ่นเหมือน วี จี อาร์ ที่ผมซื้อมานะครับน้ำหนักมันเยอะไปแล้วเวลาสะบัดข้อมือเนี่ยปรับสะบัดข้อมือแล้วทีนี้เรา control น้ำหนักไม่ได้นะครับ เรา control น้ำหนักไม่ได้บางบางทีตรงเนี่ยแหลมๆเนี่ยมันมันมันขูด เนื้อลูกค้านะครับขูดคอหรือว่าแล้วทีนี้มันบางทีมันจกเข้าไปนะครับเราก็ต้องเอาเอาหวีมาแก้มาแก้งานอีกนะครับนะตัวนี้เบานะครับแนะนำเลยนะครับใครที่อยากจะซื้อปัตตาเลี่ยนแรงๆนะครับตัวนี้ หกพันห้าร้อย รอบนะครับโคตรแรงนะครับโคตรแรงแต่ผมยังไม่ลองตัดนะครับเดี๋ยวผมจะทำรีวิวในการตัดเจ้าตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ โดยรวมๆถือว่าผ่านนะครับ ชอบนะครับ เออดีนะครับผ่านก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะครับถ้าหากเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมนะครับกดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่องมอสบาร์เบอร์นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ